สวัสดีครับ วันนี้ TRC choho นะครับ จะมาแนะนำไฟท้าย รถตู้ hiace นะครับ 05ถึง2011 นะครับ นี่ที่ถืออยู่นี้คือไฟท้ายรถตู้ สไตล์ valenti นะครับ ตัวนี้คือเป็นโคมดำนะครับ ดีไซน์สวยงามมากนะครับ ที่รถตู้กำลังถามหากันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มาถึงที่จอหอแล้ว นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มาดูได้เลยนะครับ ผมนี่ผมจะลองไฟให้ดูนะครับ นี่ก็คือ ตอนนี้คือไฟหรี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูระบบเบรกนะครับว่าเป็นยังไง แป๊บนึงครับผม นี่คือเบรกนะครับผม กดเบรกครับ ตัวนี้คือไฟเลี้ยวครับผม ไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟถอยนะครับสีอะไร อันนี้คือไฟถอยครับผม โอเคครับ ส่วนที่โคมที่ผมถืออยู่นี้นะครับก็เรียกว่าโคมดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโคมถัดไปนะครับ จะเป็นโคม smoke นะครับ ครับนี่ครับตัวอย่างโคม smoke นี่นะครับผม smoke สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวมาลองไฟดูครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับหน้าตา smoke นะครับ เมื่อก่อไฟเข้าแล้วนะครับ อย่างนี้เลยครับผม นี่นะครับสี smoke นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูไฟเลี้ยวว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่คือไฟเบรกนะครับผม ส่วนไฟถอยก็เป็นตัวนี้นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ นี่นะครับไฟเลี้ยว โอเคนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็น โคมแดงขาวนะครับ นี่นะครับผม โคมสีแดงขาวนะครับ นี่เราก็จะมาลองไฟนะครับ นี่โคมสีแดงนะครับผม แดงก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค ทีนี้เรามาดูโคมถัดไปนะครับ เป็นโคมขาวล้วนนะครับ นี่คือโคมขาวล้วนครับผม เรามาลองไฟนะครับ ครับ ไม่เป็นที่
เดินไปก่อนเดินไป
แป๊บนึงนะครับผมช้านิดนึง นี่นะครับผมขาวนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราลองครบหมดแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ มาโทรสอบถามได้ที่ TRC ทุกสาขาครับหรือ TRC ใกล้บ้านนะครับผมที่ TRC จอหอนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมราคาไม่แพงครับ สำหรับเท่านี้ผมก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ